ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับแหมกลับมาเหมือนเดิมครับเมื่อกี้หนึ่งศูนย์นะครับทีมฝั่งสีฟ้านำไปก่อนนะครับไม่มีชื่อทีมสองนะครับกับ โอเคพร้อมยังไป ดืดแล้วผมครับอยากโดนตบคาซีมรับบทเป็นพิธีกรนะครับ แหมพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะสุนทรีเคสพร้อมแล้วนะ รอบชิงแชมป์วันลอยกระทงรอบที่สองครับผมมาดูว่าผมจะเป็นยังไงนะครับเอาว่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับผมจะมาแบบนี้ครับแหมตัดภาพไปที่เตียวเซียนของเรานะครับโอเค เฮ้ยฟิลเดอร์ซันไปเลยบ้าแม่เปิดฉากด้วยฟิลเดอร์ซันครับดูยิงนิดหน่อยแต่ไม่เจ็บเลยครับจังหวะแบบนี้ครับยังไงต่อเลออนของเราครับแม่ตอนนี้ได้เล่นเป็น mage บ้างครับเมื่อกี้เขาเล่นเป็นลิกเตอร์นะครับผมจังหวะแบบนี้ครับยังไงต่อ อันนี้เป็นการแข่งขันแบบทางการนะครับผมมีเงินรางวัลห้าสิบโทเค็นนะครับผมต่อทีมครับใครชนะก็รับไปเลยนะครับผมจังหวะแบบนี้ยังไงต่อครับตอนนี้ก็ยกกันไปก่อนครับจังหวะธรรมชาติแบบนี้แล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมก็ยังฟาร์มกันไม่พอแม่แต่ช้างของเราครับก็มาอยู่ครับเอาแหวแต่แก๊กของเรายังไม่ดึงนะตอนนี้ครับก็ตัดภาพไปที่ยอนกับไฮเตของเราครับก็ยังยิงอยู่นะ ฮาเตเบลสองก่อนครับจังหวะแบบนี้ก็ตีไปก่อนครับแหม่เฮ้ยดึงสวยมากครับจังหวะนี้ดึงก็มาหนึ่งทีไหนฟิกเกอร์ลงมาได้ครับจังหวะนี้เรื่องเอาจะเอาหิวมากแล้วเริ่มแล้วเก็บคิวไปได้ครับผมจังหวะนี้แต่ว่าโดนยิงเหมือนกันครับเจ็บเหมือนกันแล้วแข่งไปได้แข่งสวยมากเหมือนกันแล้วแข่งสามแข่งสี่และเรียบร้อยครับแหม่แลกกันไปแต่ก็ถือว่าคุ้มครับผมเพราะว่าฝั่งสีแดงครับได้ carry ครับส่วนฝั่งสีฟ้าได้ลมวิ่งนะผมมันทำเดือดจริงๆว่ะจังหวะแบบนี้ว่ะโอ้โหสวยโลนจริงๆไอติมของเราก็แข็งได้สวยครับจังหวะแบบนี้ฮะ แหม่ งบน้อยครับไม่มีตังครับมีแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเราจะได้มา ผมไม่ได้มาแค่จัดแค่ครั้งเดียวครับผมจะจัดหลายๆครั้งครับทัวร์นาเมนต์ฮะโอ้โห มีคนมาให้กำลังใจแฟนนะครับผมแต่ไม่ให้กำลังใจคนพากย์เลยครับแหม แฟนมือคืนคลายหรือจังหวะนี้ครับแหมก็มาให้กำลังใจกันได้ครับผมแหมแฟนแฟนของคือแต่ละคนนี้มีแต่คนดังครับก็ต้องมีแฟนคลับกันบ้างครับจังหวะนี้ก็โดดสวยมากครับเลโป้ของเราก็โดดมาสับหนึ่งสามสี่แล้วเก็บไปได้ครับเลโป้โอ้โหเก็บช้างได้เป็นหนึ่งแล้วเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งคิวครับจังหวะนี้ครับแม่โดนไล่ตอนนี้เจ็บมากเหมือนกันครับสำหรับบัตเตอร์ไฟเราต้องถอยไปก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหมันทำเดือดจริงๆว่ะแต่ตอนนี้ไม่สวนครับไฮเตของเราก็ดันบนแล้วมากลางต่อครับจังหวะแบบนี้ครับแม่แว่นกรองแสงเกมเมอร์ ใช่ครับผมไม่มีแว่นกันแสงเลยตอนนี้ค่อนข้างแสบตาครับแหมมีสปอนเซอร์ก็มาได้ครับสปอนเซอร์ <laughs> จากนี้ครับแล้วไม่สนครับตอนนี้ครับเอามังกรไปก่อนครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์ไม่สนครับเอากรก่อนได้เปรียบครับจังหวะนี้ครับเมื่อฝั่งสีแดงได้เปรียบก็เอามังกรไปเพื่อเอาเจ็บทิพย์นะผมจังหวะแบบนี้ฮะยังไงต่อครับแหมก็ตีกันไปก่อนครับตอนนี้ครับยังไงต่อก็แข่งกันไปก่อนครับสำหรับไอทีมรถอุ่นของเราฮะแต่ตอนนี้ก็ออเงินไปก่อนครับแหม่เล่นกันเป็นทีมจริงๆครับผมดันล่างดันกลางดันบนครับผม carry mage แล้วก็โลมมิ่งเดินด้วยกันแล้วเดินสวยแต่ดึงไม่โดนครับกดล้างหรือเปล่าจังหวะนี้ล้างได้ทันจริงๆครับจังหวะนี้แล้วสวยเหมือนกันเจ็บอยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้แล้ว ulti ได้สวยมากแล้วยกไปสวยมากแล้วช้างแตกครับจังหวะนี้แล้วยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่แล้วโอ้โห flicker ไปครับ ulti flicker ว่ะโอ้โหเตรียมเส้นลง ulti flicker มาหนึ่งทีครับสวยจริงๆครับไอติมรถอุ่นครับจังหวะแบบนี้ คุณเล่นฝีมือผมมากชอบชอบฝีมือการเล่นของคุณมากแต่ไม่ชอบชื่อคุณเลยครับจังหวะแบบนี้ฮะแหม <laughs> จังหวะธรรมชาติจริงๆครับโอ้โหมันทำเดือดมากครับผมและยอนยิงฟรีไปก่อนยอนยิงฟรีไปก่อนว่ะจังหวะนี้ว่ะ เอาเรื่องจริงๆแล้วตอนนี้ก็ตีกันไปก่อนครับในหมอลำของเราครับเนื่องจากไม่ได้ดังมังกรแล้วเอาดักซิเรียกันก่อนครับแล้วตีกันไปก่อนแต่ตอนนี้จะโดนเวทหรือเปล่าจะโดนล้านหรือเปล่าแล้วชนะเอามังกรและเรียบร้อยครับได้นักคือเสื้อไปก่อนครับแต่ตอนนี้ครับฝั่งสีแดงก็มาออกกันได้เชิญลิปโป้กระโดดมาสับหนึ่งทีครับแต่ว่าลึกเกินไปแล้วดึงได้สวยเหมือนกันแล้วทีนี้ดูสวยดูสวยแต่ว่ามีล้างหรือเปล่าตอนนี้แล้วแข่งไปหนึ่งทีแล้วล้างได้สวยครับสำหรับช้างของเราครับแล้วตนยิงอยู่โดนยิงฟรีอยู่แต่ว่าก็โดนมาสวนครับสวนแล้วเรียบร้อยเก็บคิวแต่หิวเกินไปแล้วโดนเก็บไปครับแม่จังหวะนี้แล้วกระโดดมาแล้วยกไปแล้วยกสวยแล้วเก็บเตียวเซียนไปครับตัวปัญหาของเราครับตัวแข่งแล้วตอนนี้บัตเตอร์ไฟเดือคนเดียวครับจะไหวหรือเปล่าแต่ว่า ulti ได้สุงโพไปมา ไม่รู้จะพลาดยังไงครับขอโทษพลาดไม่ทันจริงๆว่าจังหวะนี้แต่ตอนนี้ครับเจ็บมากครับผมสำหรับทีมฝั่งสีแดงครับต้องถอยออกไปก่อนนะครับผมจังหวะธรรมชาติจะจัดโอ้โห ทำเดือดจริงๆครับ โอ้โอ้ แหมเราไม่ได้ตัดภาพไปที่เอ่อวันเดอร์วูแมนนะครับเขาวิ่งจากล่างมาช่วยบนครับผมถือว่าทำได้ดีมากครับจังหวะเมื่อกี้ ulti ได้มา stun สวยจากประหลัดบอกว่ะแต่ตอนนี้ครับลิลอนมาหนึ่งทีครับจะเอารอดและแข็งไปแต่ยังไม่โดนใครครับจังหวะแบบนี้ฮะก็ตัดภาพไปที่เลนดักซินเรื่องกันบ้างครับผมตอนนี้ก็ไมมินหดไปหมุยครับยังไงต่อแหม่แต่ตอนนี้ครับวันเดอร์มูเมนครับต้องมาเคลียร์คลิปครับผมเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาแต่ตอนนี้มีประเด็นมาที่เลนบนครับตัดภาพไปที่เลนบนแล้วเก็บคิวไปได้ก่อนครับตัดภาพไม่ทันจริงแต่ว่ายกสวยครับแล้วจังหวะนี้เต็มเส้นไม่รอดครับผมแม่ประตูมันเยอะเกินไปฮะจังหวะธรรมชาตินี้มากันสามคนนะครับผมแม่สามสามเกลือครับสามตัวห้าสิบบาทครับสองคนนี้เออสามคนนี้มาด้วยกันกันจริงๆครับแม่ถ้าจะเห็นการแข่งแบบจริงจังเขาก็จะมากันแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ครับยังไงบัตเตอร์ไฟกระโดดมาไหลหนึ่งทีครับไหลสามไหลสี่แล้วไหลได้หรือเปล่าแต่ไหลไม่ได้ครับ damage ยังไม่พอแล้วช้างของเรากระโดดล้างมันถึงแล้วเอาปั๊บมาแต่ว่าโดนเก็บแล้วเรียบร้อยเก็บ kill ไปได้ลึกไปนิดหน่อยครับบัตเตอร์ไฟตามไม่ทันครับจังหวะนี้นายหมอลำว่ะจังหวะธรรมชาติจัดจัดโอ้โหแต่ตอนนี้เลนล่างมีประเด็นหรือเปล่าครับเอากันไปก่อนตีไปก่อนครับแหมเจ็บคู่นะครับผมจังหวะนี้ครับแหมเจ็บมากเหมือนกันครับสำหรับแพนด้าตัวเปิดและฟีเดอร์จานแต่ไม่โดนครับจังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะแหมรอดตัวไปแหม อย่างจริงๆต้องใช้ออสนะ <laughs> สปอนเหรอเขาไม่จ่ายครับผมไม่จ่ายใจเย็นเขาไม่จ่ายนะ <laughs> ตีตีตีแล้วจังหวะนี้ตีกันไปก่อนครับ เอาเรื่องจริงๆครับตอนนี้ tower ของเราครับก็เคลียร์ creep กันไปก่อนทำเดือนครับ แหมไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครโหดกว่าครับต้องบอกว่าสองสองทีมนี้ตึงกันทั้งคู่นะผมการเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ หมื่นสามพัน ต่อ หมื่นสี่พัน ครับตามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เท่านั้นครับแต่ตอนนี้โดนดักครับสำหรับบัตเตอร์ไฟเราโดนดักครับแล้วยกก็ไปเลยแต่ยกไปแล้วยกโดนครับอย่างนี้แล้วฟาดไปก่อนแล้วยังน้อยหิวหรือเปล่าไม่หิวครับแต่ว่าลิปโป้ของเราหิวเกินไปแล้วเก็บ kill ไปได้อีกหนึ่งครับจังหวะธรรมชาติป่ะเอาเรื่องจริงครับทีมฝั่งสีแดงนี้ค่อนข้างเติมได้ดีครับจังหวะแบบนี้ครับแล้วตอนนี้ creep เข้าครับมาดันบ้านไปก่อนแล้วยิงยิงยิงแล้วป้อมแตกไปครับจังหวะธรรมชาติเป็นครับโอ้โหป้อมบนแตกไปก่อนแต่ว่าป้อมล่างแตกบนแต่ว่าทีมฝั่งสีฟ้าก็ไม่ยอมความเอาแลกกันไปครับแลกป้อมบนไปก่อนครับจังหวะแบบนี้ครับยังไงต่อแต่ที่เรือออนของเรามาเติมแล้วบอกจังหวะนี้ครับจะมาเคลียร์ creep แล้วมายังไงต่อแล้วเคลียร์ creep ไปก่อนแล้วก็โดนมาหายอนครับจังหวะนี้แล้วล้างไปก่อนแล้วยิงไปสามยิงไปสี่แต่ว่ากด ulti ปกไปแต่ว่าปิดป้อมครับทำให้โดนยิงฟรีแล้วยังได้กระโดดมาแล้วใครจะตายใครจะอยู่ใจไปครับจังหวะนี้แล้ว flicker มายิงแล้วตรงนี้เออเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับแม่แต่เลนกลางมีประเด็นหรือเปล่าจังหวะนี้แล้วก็โดนมาครับแม่ ฝั่งสีแดงได้ป้อมกลางไปก่อนครับจังหวะธรรมชาติจะจัดว่ะเอาเรื่องกันจริงๆว่ะ ทำเดือดจริงๆครับโอ้โห เดือดจนคนภาคภาคแทบไม่ทันแล้วจังหวะแบบนี้ฮะโอ้โหเดือดเกินเดือดเกิน ตอนนี้ครับผมก็ถึงเวลาครับก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนครับเนื่องจากโดนเดือดกันเกินไปตอนนี้ก็ แกก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนนะครับโอเคแต่ว่าวันเดอร์มูเมนมาครับผมจะเอาหรือเปล่าจังหวะนี้ฟิวซันไปแต่ไม่โดนครับจังหวะธรรมชาตินี้ฮะพอเคลียร์คลิปกันไปก่อนทำรวยนะครับผมทำรวยโอเค แต่ฉลามของเราครับก็ดักไว้ก่อนนะครับไม่มีใครรู้ครับผมฉลามลำดับแต่แต่ไงจะเอาหรือเปล่าโอเคเฮ้ยมันมามันมามันมาจะเอาหรือเปล่าฉลามรู้ครับกระโดดมาทีออกวอเดอร์เมนรู้ครับจังหวะนี้กระโดดมาถึงแล้วใครจะได้ครับแม่ตอนนี้ได้แดงไปก่อนครับแม่วอเดอร์เมนได้แดงครับเวทไม่สำเร็จนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหแคมป์ก็ไม่สำเร็จแต่ตอนนี้ก็มีประเด็นหรือเปล่าครับแม่กระโดดมาหนึ่งทีแล้วจากนี้กระโดดครับลิปโป้กระโดดสตาร์ทไม่นนเลยแล้วตีไปก่อนแล้วกระโดดดูดเลือดนะครับตอนนี้จะเอาครับแม่ไฟจะเอาแต่ว่าโดนยกสนามไปแล้วแตกไปก่อนครับจังหวะธรรมชาตินี้และดึงสวยดึงสวยแต่มีล้างสนามครับจังหวะนี้แล้วกระโดดแข็งไอ้ฟิกเกอร์แล้วครับผม ulti flicker ครับแต่ว่าโดนตีฟรีครับแม่โดน ลิปโป้ตีฟรีไปก่อนแล้วฟิกเกอร์มาจับแต่ไม่โดนใครครับจังหวะแบบนี้ป่ะแต่ตอนนี้มีคนเนียนหนึ่งครับมีคนเนียนหนึ่งแล้วได้ไปอีกหนึ่ง kill หรือเปล่าโอ้โหเนียนสวยมากแต่ว่าได้ kill ไปก่อนครับจังหวะธรรมชาตินี้แล้วจะเอาคนจะเอาคนไม่เอาบ้านด้วยจะเอาคนด้วยจังหวะนี้เอาคนครับจังหวะนี้ก็มาสับแล้วสับเลื่อนเรียบร้อยเก็บ kill ไปก่อนแล้วปิดป้อมแต่ปิดไม่ทันนะช้างจะเก็บ kill แล้วเก็บ kill ไปได้ครับผมจังหวะนี้มาลมมิ่งเก็บ kill ไปก่อนเอาว่าแต่ว่ายังไงต่อแล้วยกไปแล้วยกสวยครับแต่ตอนนี้ครับเก็บเหมือนกันแล้วกระโดดไหลไหลไปเรื่อยๆเก็บ kill แม่แต่ว่าไม่ได้ครับช้างได้ kill ไปก่อนครับแม่ช้างมันตัวเดือดจริงๆว่ะโอ้ มันทำเดือดจริงๆครับแต่ตอนนี้ครับ ฝั่งสีฟ้าตายหมดแต่ว่าเป็นต้นเกมแล้วผมทำให้เกิดไวนิดหน่อยครับเพียงแค่ใช้เวลา ประมาณสิบวินาทีเท่านั้นก็เกิดมาแล้วนะผมเอาว่าไอติมลูกของเราจะทำยังไงต่อครับแม่สาย ulti flicker ว่ะคนนี้ว่ะ เอาเรื่องจริงๆว่ะตอนนี้ก็เคลียร์คลิกไปก่อนครับคือไฮยาเตะต้องถอยหรือเปล่าจังหวะนี้แต่ว่า ลึกครับลึกครับแหม่หมอลำเราลึกมากแต่ตอนนี้ครับฟังเอาแล้วแล้วดึงหรือเปล่าดึงโดนครับจังหวะนี้ครับเป็นโดนแล้วโดนสวยมากครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่โดนครับโดนข้างหลังแต่ว่าล้วงไปแต่ไม่ทันจริงๆครับฝั่งสุดมือเยอะเกินไปครับจังหวะนี้แต่ตอนนี้ช้างมาเติมก็หมูช้างใส่เติมก็กระโดดมาล้างสนามนิดหน่อยครับแม่ยังไงต่อยังไงต่อฟังเห็นเขาเอากองครับกระโดดมาแล้วโดนดึงไปก่อนครับจังหวะนี้จะเอาหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงต่อโดนยิงฟรีอยู่ครับโดนยิงฟรีอยู่แต่ว่าเติมเส้นเราจะแข่งทันหรือเปล่าแข่งไม่ทันครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับแม่แล้วโดนยกไปหน่อยเอ้ยโดนยกไปแล้วเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้ครับเก็บไปสามครับโอ้โหเอาเรื่องจริงๆครับแม่ ไม่ได้มังกรแต่เอาคนว่ะแต่ตอนนี้เราจะเอามังกรต่อครับแหม่เขาเก็บมังกรไปได้ด้วยครับผมจังหวะนี้ฝั่งสีแดงมาทำเดือดครับโอ้โหสายเดือดว่ะสายเดือดว่ะจังหวะนี้มามีแต่คนเดือดๆครับแต่ตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับจังหวะเดอร์วูเมนกับลิปโป้ครับจะเอาหรือเปล่าลิปโป้มาแล้วผมจะเอาครับกระโดดมาหนึ่งจุดประสงค์เจนแล้วจะเอาแต่ว่าหลบไปได้ครับไม่เอาครับจังหวะนี้มาหลบไปหนึ่ง ทักทายกันไปก่อนครับยังไม่สู้กันนะครับผมแหมแต่ก็เคลียร์นกเคลียร์อะไรไปครับสำหรับ นายหมอลามครับแหมคนนี้ก็สตรีมเมอร์นะครับสตรีมเมอร์จากออมเดนอาร์เคดครับเล่นได้โหดเหมือนกันครับแหมแต่ละคนนี้โหดๆห้างๆกันทั้งนั้นเลยว่ะ แต่ตอนนี้ครับแต่ตอนนี้ครับฝั่งสีแดงเอาดักซินเยอร์มาก่อนครับแต่ว่าเห็นครับแต่ว่าไม่ทันอยู่ดีครับจังหวะนี้ครับแม่ฝั่งสีฟ้าจะมาลัดแต่ว่าลัดไม่ทันครับจังหวะนี้กระโดดลอดไหลได้สวยครับแม่ไหลสามล้านสี่แต่ว่าโดนยกไปก่อนแล้วยกสวยครับจังหวะนี้ครับแล้วเรียบร้อยครับตายไปก่อนแต่ว่าลิโป้เราทำเดือดด้วยเช่นกันแล้วเก็บสองเก็บสามเก็บสี่แต่ว่า เฮ้ยเอ้ยมาเดินไม่อันติไปก่อนครับจังหวะนี้สร้างโลกไปนิดหน่อยทำให้หลบมาได้ครับจังหวะนี้แต่ว่าคลิปมาครับคลิปมาจะไหวหรือเปล่าคลิปมาจะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่สนครับแล้วดึงไปแต่ไม่โดนคลิปโดนคนครับต้องไปหาแล้วจังหวะนี้ยิงอยู่ยิงอยู่ยอนยิงฟรีอยู่จังหวะนี้ยอนยิงฟรีอยู่โอเคก็ยังยิงอยู่ครับจังหวะนี้ครับแต่ว่าแพนด้าโอ้ยฉลามเราไม่สนแล้วครับคนจริงเอาบ้านครับคนจริงเอาบ้านไม่ประมาทนะจังหวะนี้ก็เรียบร้อยได้ไปหนึ่งบ้านครับจังหวะนี้ครับป้อมกลางกับป้อมบนแตกแล้วยกไปก่อนยกสวยมากแล้วฉลามกระโดดมาสับๆแล้วไม่สนแล้วครับเอาบ้านครับจังหวะนี้ตีบ้านไปก่อนแต่ว่ายังฝั่งเออเรียบร้อยครับไม่ทันครับผมแม่แล้ว <coughs> ลิ้นพันหมดเลยครับ ตอนนี้ครับผมก็ฝั่งสีชนะไปก่อนฝากดู ลูกกีผมด้วยอ๋อหมอลาม <laughs> ตอนนี้ก็คะแนนก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับใช่ไหม หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมสกอร์ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับต้องมาวัดกันอีกสองเกมนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะฮะจังหวะนี้ว่าใครจะเป็นแชมป์ใน ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งแล้วผม